กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวธนัญญาสมสาย ชั้นปวช3/1
ดิฉันนางสาวพิดาวงแก้ว ชั้นปวช3/1
กับผมนายสุทวีศรีทน ชั้นปวช3/1
พวกเรามาจากวิทยาลัยการอาชีพบ้านผือ จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ประเภทที่ 2 ด้านการประกอบอาชีพ เครื่องกลับด้านยางรถยนต์ด้วยกลไก
Hello, Syndicate. We are from Ban Phui Industrial and Community Education College. We are present mechanical tire reversal machine to flip the tire. Thank you.
ยางรถยนต์ถือเป็นขยะชิ้นใหญ่ที่ย่อยสลายได้ยาก คนส่วนมากนิยมนำไปเผาทำลาย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและมลพิษทางอากาศ เราจึงมีแนวคิดนำยางรถยนต์มารีไซเคิลทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้ ซึ่งในการทำกระถางปลูกต้นไม้ เราจำเป็นต้องใช้แรงงานคนเยอะในการกลับด้านยางรถยนต์ และต้องใช้เวลานาน ดังนั้นเราจึงคิดค้นเครื่องกลับด้านยางรถยนต์ด้วยกลไกขึ้นมา เพื่อความสะดวกสบายต่อผู้ใช้งาน
ของชิ้นงาน 1. ช่วยลดแรงคนในการกลับด้านยางรถยนต์ 2. ลดเวลาในการกลับด้านยางรถยนต์ 3. ใช้งานง่าย และมีระบบความปลอดภัยต่อผู้ใช้ 4. สามารถนำไปเป็นประกอบอาชีพและแก้ไขปัญหาความยากจน
ส่วนตัวเครื่องกลับด้านยางรถยนต์ด้วยกลไกนะครับ ของเราจะมีส่วนประกอบอยู่ หลักๆเลยก็คือทางด้านของชุด control นะครับ จะมีสวิตช์ปุ่มเปิดกับปิดนะครับ แล้วก็ตัว emergency นะครับ คือถ้าหากเครื่องเกิดการผิดพลาดนะครับ เราสามารถกดปุ่มเพื่อหยุดการทำงานของเครื่องได้เลยนะครับ ส่วนตัวของการกลับด้านยางรถยนต์นะครับ ทางเราจะมีโซ่ในการดึง เพื่อรั้งตัวยางไว้นะครับให้มันพลิกกลับด้าน แล้วก็จะมีชุดของตัวไฮดรอลิกนะครับ เพื่อดันตัวยางรถยนต์เนี่ยขึ้นมานะครับ ส่วนข้างในเพื่อขับไฮดรอลิกให้มันดันขึ้นมาได้เนี่ย ทางเราได้ทำการติดตั้งตัวมอเตอร์ เพื่อทำการขับไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ส่วนตัวหมุนเพื่อคลายตัวไฮดรอลิกนะครับทำให้สามารถมันดันขึ้นได้ แล้วก็ทำการคลายมันเพื่อให้ตัวไฮดรอลิกลงมานะครับ ครับ ส่วนต่อมาเราทำการสาธิตขั้นตอนการกลับด้านยางรถยนต์นะครับ ในขั้นตอนแรกเราต้องทำการกรีดตัวยางรถยนต์นะครับ ให้อยู่ในลักษณะข้างบนเปิดออกนะครับ แล้วเราก็นำตัวยางรถยนต์มาสุบเข้าไว้นะครับ แล้วก็จากนั้นนำโซ่ มาคล้องไว้ โดยให้มันตึงพอประมาณนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว cover เพื่อกัน เรื่องของความปลอดภัยนะครับสำหรับตัวผู้ที่ประกอบอาชีพด้านการกลับยางรถยนต์เพื่อนำไป ทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้นะครับ ครับส่วนต่อมาเราทำการเปิดเครื่องของมันนะครับ มันต้องมีตัวกัน cover เพื่อความปลอดภัยตัวผู้ประกอบการนะครับวันนี้ผมทำการเปิดเครื่องครับ นี่นะครับตัวเครื่องของพวกเรา สามารถทำให้คนเราเนี่ยกลับยางรถยนต์โดยใช้เวลาเพียงประมาณ1นาที45วินะครับ ซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าการใช้แรงคนกลับด้านยางรถยนต์นะครับ ทำให้ในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถกลับยางรถยนต์ได้มากขึ้น ซึ่งทำให้เรามีรายได้มากขึ้นนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับ
พวกเราขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ขอบคุณค่ะ